ในช่วงหลังสงกรานต์เนี่ยเพื่อไม่ให้เส้นกราฟนะครับหรือว่าพบผู้ติดเชื้อจำนวนมากขึ้นจนแพร่ไปสู่กลุ่มที่มีความเสี่ยงสูง ในกลุ่มที่ยังไม่ติดเชื้อตอนนี้จะกลายเป็นผู้ติดเชื้อในอนาคตได้เนี่ยให้ลดจำนวนนี้ให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับก็ต้องมีสามมาตรการหลักๆนะครับหลังสงกรานต์คือหนึ่ง ท่านใดที่เดินทางไปต่างจังหวัดนะครับไปรวมกิจกรรมรวมกลุ่มคนกับคนจำนวนมากๆนะครับหรือ ไปทานข้าวกับคนที่มีความเสี่ยงสูงนะครับเปิดหน้ากากทานข้าวด้วยกันอาจจะใช้เวลานานๆนิดนึงนะฮะก็ขอให้กลับมาสังเกตอาการตนเองอย่างน้อย ห้าถึงเจ็ด วันนะครับและถ้าเกิดมีอาการป่วยเช่นไอเจ็บคอน้ำมูกไหลตรวจ เอ ที เค ด้วยตนเองด้วยนะครับหรือไปสถานพยาบาลไปตรวจ เอ ที เค ด้วยก็ได้นะครับ ในช่วงเวลา ห้าถึงเจ็ด วันนี้นะครับก็หลีกเลี่ยงนะครับที่จะพบปะผู้คนจำนวนมากๆหากจำเป็นที่ต้องไปเจอคนอื่นนะครับ ขึ้นรถเมล์นะครับไปทำงานนะครับก็คงต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาถ้าเป็นไปได้นะครับ ห้าถึงเจ็ด วันแรกหลังจากกลับจากสงกรานต์นี้นะครับก็พยายามทานข้าวโต๊ะใครโต๊ะมันนะครับหลีกเลี่ยงการทานข้าวร่วมคนอื่นเพื่อจะลดความเสี่ยงในการที่จะแพร่ระบาดไปให้คนอื่นต่อได้นะครับถัดมาสุดท้ายนะฮะถ้าเป็นไปได้นะครับหน่วยงานต่างๆนะครับก็มีมาตรการ work from home นะฮะ ห้าถึงเจ็ด วันนะฮะอันนี้ก็เป็นสามมาตรการหลักๆนะครับที่คงต้องปฏิบัติแล้วก็หลังสงกรานต์นี้เราจะได้ปลอดภัยกันนะครับไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นแล้วก็ผู้ป่วยปอดอักเสบเพิ่มขึ้นได้นะครับ